เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งคุณโยมก็คือว่า ธรรมชาติเนี่ยมีหน้าที่ลิขิต ธรรมชาติทำหน้าที่ลิขิต แต่มนุษย์ มีหน้าที่เปลี่ยนแปลง คุณโยมลองดูนะว่าธรรมชาตินี้มันมีหน้าที่ลิขิตยังไงรู้ไหมโยม ในหนึ่งวันเป็นกลางวันกลางคืนเนี่ย มันจึงเพราะโลกมันหมุนรอบตัวเองมันจึงมีเป็นกลางวันกลางคืน เพราะโลกมันหมุนรอบพระอาทิตย์จึงมีฤดูกาลต่างๆเมื่อใดก็ตามที่ แกนโลกมันเอียง มันจึงทำให้ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ มันมีพื้นที่ของแสงสว่างกลางวันกลางคืนที่แตกต่างกันไป ธรรมชาตินี้ยังวิเศษขึ้นอยู่ตรงที่ว่า ลิขิตได้แม้กระทั่งกรรมฟ้าลิขิตที่เราพูดกันมาที่วัดเราสอนว่ากรรมลิขิตอยู่สามอย่างใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรัก ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับดวงดาวหมดเลย คนบางคนเนี่ยจนมีความเชื่อ ในเรื่องของการเก็บสถิติ ว่าคนเกิดในราศีนี้ มีลักษณะอย่างไร คนเกิดในตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ บวกกับคนเกิดในจักรราศีต่างๆในช่วงต้นปีกลางปีหรือปลายปีมีอุปนิสัยอย่างไรเมื่อเอามาหลอมรวมด้วยกันแล้วจนคนบางคนเนี่ย จนปักใจเชื่อว่าชีวิตของเรามันอยู่ภายใต้อำนาจของดวงดาว ซึ่งในสังคมไทยของเราหรือสังคมโลกนี้มีคนเชื่ออย่างนี้อีกมากมายมหาศาลญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเราไม่มีวิธีการในการที่จะพัฒนาจิต จนสามารถมีชีวิตได้อยู่เหนือดวงดาวเหล่านี้แล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้ก็จะไม่สามารถที่จะเจอคำว่า กรรม กรรมฟ้าลิขิต หรือคนกลุ่มนี้ไม่ทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็จะไม่เข้าใจเรื่องของธรรมะจัดสรรได้ แต่คนที่เริ่มต้นปฏิบัติธรรมที่วัดเราทุกคนตอนนี้ญาติโยมมีหน้าที่ก็คือว่า พัฒนาตัวเองให้มีจิตที่มีกำลังอยู่เหนือดวงดาว ให้มีจิตที่มีกำลังเข้าใจในธรรมชาติเพื่อก้าวข้ามสิ่งที่เป็นเรียกว่าธรรมชาติมีหน้าที่ลิขิตชีวิตของเรา ดังนั้นเมื่อธรรมชาติลิขิตชีวิตของเรานะโยมอย่างเช่นคู่ครองเห็นไหม คนบางคนในปัจจุบันชาติ มีคู่ครองมากกว่าหนึ่ง คนบางคนเกิดมาในปัจจุบันชาติมีคู่ครองแค่หนึ่ง คนบางคนในปัจจุบันชาติหาได้ไม่มีแม้แต่หนึ่ง จนคนบางคนเนี่ยคุณโยมฟ้าดินเนี่ย ฟ้าดินนี่มันมีอิทธิพลยังไงรู้ไหมโยมฟ้าดินมีอิทธิพลในการตัดสินให้คนเป็นคนตายได้เลยนะโยมนะ โยมลองไปดูในประวัติศาสตร์ดูสิ ในช่วงที่มีการทำศึกสงครามกัน ในช่วงที่ขงเบ้งทำศึกสงครามกับสุมาอี้ ขงเบ้งวางแผนจะเอาชนะศึกสุมาอี้นะโยมนะวางแผนดิบดีเลยวางแผนเป็นเดือนๆเลยจนสุดท้ายหลอกให้กองทัพของสุมาอี้เดินทางผ่านช่องแคบได้แล้วจะเอาไฟคอกกองทัพของสุมาอี้ สุมาอี้เดินทางมาณขนาดนั้นนะโยมปรากฏว่าขงเบ้งสามารถที่จะเอาไฟล้อมได้ทั้งหน้าล้อมได้ทั้งหลังยืนดูสุมาอี้จะตายจนสุดท้ายขนาดที่ไฟกำลังลามมาโยม ฝนตก ขงเบ้งนั่งเอามือกุมหน้าผากแล้วบอกว่า ฟ้าดินไม่เป็นใจให้สุมาอี้ตาย จนในที่สุดสามก๊กล่มสลายสุมาอี้กลายเป็นผู้รวบรวมแผ่นดินสามก๊กให้เป็นหนึ่งเดียวได้อันนี้คือฟ้าดิน ฟ้าดินมีหน้าที่ลิขิตชีวิตคนจนคนบางคนบ่นพร่ำไปเรื่อยๆว่าทำไมฟ้าดินไม่เข้าข้างตัวเองเลย จนมีนักปราชญ์ชาวจีนเขียนเขียนคำพูดไว้คำพูดหนึ่งเลยโยมเขียนว่าไงรู้ไหมโยม เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถทำให้คนมีคุณธรรมเห็นใจเราเมื่อนั้นฟ้าดินคงจะเห็นใจเราบ้าง คือทำดีขนาดไหนก็ตาม มันไม่เปิดสักทีดวงชะตาชีวิตมันไม่เปิดสักทีจนในสังคมไทยบ้านเราเห็นไหม ตอนนี้มันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งแล้วเปิดดวงให้ตัวเองเปิดดวงให้ตัวเองด้วยวิธีการไหนรู้ไหมซื้อหวยไงเปิดดวงให้ตัวเองถ้าเราไม่เปิดดวงให้ตัวเองมันจะถูกได้ยังไงดังนั้นแล้วเนี่ยคำพูดตรงนี้ในวัดของเราจึงมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งว่าคนเราต้องมีปัญญามีโอกาสมีมิตรดีอันที่สี่ต้องมีอะไรนะ เฮงหรือวาสนาบารมีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร ฟ้าดินมันเห็นใจ ดังนั้นฟ้าดินมีหน้าที่ลิขิตจน ภาษาไทยบ้านเราเนี่ย มีคำเปรียบเปรยไว้ว่าเช้าเกินไปสายเกินไปหนาวเกินไปร้อนเกินไป ไม่มีอุปสรรคใดถ้าจิตของเรามีพลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยไม่เอาชีวิตไปผูกกับคำว่าช้าเกินไปสายเกินไปหนาวเกินไปร้อนเกินไปเหมือนบางวันฝนตกโยมบอกบอกตัวเองเลยว่าเอ๊ะวันนี้ฝนตกทำอะไรไม่ได้ละนอกเหนือจากหลับอย่างเดียวง่วงอย่างเดียวเลย วันไหนมันร้อนโยมบอกโยมไม่ออกจากบ้านแล้วจะบอกว่าฟ้าดินอิทธิพลของธรรมชาติมันไม่ลิขิตชีวิตของคนได้ยังไงโยม ในท้ายที่สุดมาคำว่าฟ้าดินเนี่ย ฟ้าดินมันมีอิทธิพลกับชีวิตของมนุษย์มากจนมันลิขิตชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนบางคนเชื่อในเรื่องของดวงดาวจนกระทั่งว่าพระอาจารย์ ลูกโยมจะเกิดเนี่ยช่วยหาฤกษ์เกิดให้หน่อยคนเดี๋ยวนี้ จะเอาฤกษ์ตกฟากที่ดียังไงก็ได้เพราะมันเลือกวันเกิดได้แต่คนสมัยก่อนเนี่ยคนเกิดช่วงจังหวะนี้เป็นกาลกินีเกิดช่วงจังหวะนี้เสริมฤทธิ์เกิดช่วงจังหวะนี้เสริมเดชมีหมดเลยเห็นไหมโยมแต่จังหวะนี้คนทุกคนนี้เมื่อคำนวณออกมาจากการโคจรรอบตัวเองของโลกการโคจรรอบตัวเองของพระอาทิตย์แล้วมันมีพลังหมดดังนั้นไม่แปลกว่าฟ้าดินมีหน้าที่ลิขิตชีวิตมนุษย์นะโยมนะมันลิขิตทุกทางเลยอาภาพเล่าไล่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์มาจนถึงคนยุคปัจจุบันนี้ดังนั้นฟ้าดินลิขิตหมดทีนี้โยมมาดูคู่ครองดูสิเห็นไหม คนบางคนบอกว่าอะไรคู่ของโยมเป็นเป็นคนต่างชาติ ต่างชาติที่นี่มีสองชาติใช่ไหมชาติต่างชาติจริงๆกับต่างชาติคือชาตินี้ไม่มีคืออยู่ชาติหน้า หาชาตินี้ไม่ได้คู่ครองคนบางคนเห็นไหมเกิดอยู่ในแผ่นดินที่แตกต่างกันไปแต่สุดท้ายมาได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคู่ครองคนรักอะ โยมคนบางคน วิญญาณรอสังขารสังขารรอวิญญาณเกิดมาไม่เจอกันสักทีที่เรียกว่าคู่ของโยมเนี่ยเป็นต่างชาติคือชาติหน้าเนี่ยเพราะอะไรเพราะเขาอาจจะรอสังขารหรือสังขารรอวิญญาณสองเงื่อนไขนี้มันไม่มาบรรจบกันสักทีด้วยอำนาจของกรรมอันนี้คือคู่ครอง ประการที่สองคืออาชีพ สิ่งที่เราทำทุกวันนี้อะไรก็ตามที่เราทำแล้วเจริญรุ่งเรือง ทำแล้วมันหนุนให้เรามีความสุขโยมจะรู้ได้ยังไงว่าอาชีพของโยมที่ทำอยู่นี้มันเป็นตัวของโยมรู้ไหมหนึ่ง วันจันทร์ไม่มีอิทธิพลกับชีวิตโยมเลย อันเนี้ย แปลว่าโยมกำลังเจออาชีพที่เหมาะสมกับโยมแล้ว วันไหนที่งานจะหยุดเนี่ยรู้สึกว่าขาดทุน ประการที่สามคือทำงานจนลืมว่ามันกี่โมงแล้วและทำงานชนิดนี้ ทำงานอันเนี้ยได้อย่างมีความสุขกับมัน ประการที่สี่ก็คือว่าเมื่อโยมได้ลงมือทำงานชิ้นนี้แล้วโยมรู้สึกว่าพลังชีวิตของโยมมันขับเคลื่อนตลอดเวลา อันเนี้ยมันคือเหตุผลหรือคำตอบว่าโยมเจอกรรมฟ้าลิขิตด้านอาชีพหรือยัง แต่ถ้าโยมตื่นเช้าขึ้นมาแม้กระทั่งวันจันทร์เนี่ยมันยังมีอิทธิพลกับชีวิตโยมเลยอะวันจันทร์อีกแล้ว วันนี้วันศุกร์มีความสุขมากวันนี้วันเสาร์มีความสุขมากทำงานแปดโมงครึ่งเนี่ยพอเข้างานดูเวลาวันวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่จะสี่โมงยิ่งทำงานพลังชีวิตเริ่มหมด ยิ่งทำงานตัวเองเริ่มรู้สึกว่ามันเจอทางตันเนี่ยอันนี้เห็นไหมกรรมฟ้าลิขิตโยมยังไม่เจอ เรื่องอาชีพ แต่เมื่อไรก็ตามที่เงื่อนไขเหล่านี้ในชีวิตของโยมมันหายไปหมายความว่า ไม่ต้องมาเช็คกรรมละเนี่ยโยมเจออาชีพที่เหมาะสมกับโยมแล้ว อันที่สี่ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยนี้ภาพพูดอยู่สองนัยยะคือดินแดนเกิด ดินแดนเกิดกับดินแดนที่สำหรับต่อยอดที่เป็นพลังชีวิตของตัวเอง ดินแดนเกิดเนี่ยโยมเห็นไหมแม้ว่าโลกใบนี้จะสมมุติอาณาเขตว่าเป็นประเทศนั้นเป็นประเทศนี้เป็นทวีปนั้นทวีปนี้แต่แท้ที่จริงดินแดนทุกดินแดนเป็นดินแดนเดียวกันหมดเลย โยมกลับไปดูประวัติศาสตร์โลกล้านปีย้อนกลับไป เมื่อโลกของเราเกิดการเคลื่อนไหวเขาเรียกว่า แผ่นดินใต้โลกเปลือกโลกมันเคลื่อนเกิดทวีปใหม่เกิดแม่น้ำสายใหม่เห็นไหม เกิดแม่น้ำสายใหม่เกิดเกาะขึ้นมาใหม่เกาะบางเกาะจมลงไปที่บางที่สูงขึ้นที่บางที่ต่ำลง ดังนั้นไม่แปลกว่าดินแดนจึงเป็นอีกที่หนึ่งที่ธรรมชาติลิขิตไว้ดังนั้นสรุปใจความสำคัญว่าธรรมชาติมีหน้าที่ลิขิตชีวิตของเราหลักๆอยู่สามเรื่องก็คือว่าหนึ่ง คู่ครอง สองอาชีพ สามที่อยู่อาศัยแต่บ้านเรือนเนี่ยมันเป็นกรรมฟ้าลิขิตแบบน้อยที่สุดที่เราสามารถใช้สัญชาตญาณของเราในการที่จะเลือกอยู่เลือกขายหรือเลือกส่งต่อมันขึ้นอยู่กับตัวของโยมเองทั้งหมดดังนั้นฟ้าดินมีเหตุผลมากนะโยมนะสามารถทำให้คนเป็นคนตายได้เงื่อนไขกรรมมันจึงมีอยู่เงื่อนไขหนึ่งไงคนเราจะตายได้อะ ต้องถูกที่ถูกเวลาถูกสถานการณ์ถูกบุคคล แม้แต่จะเห็นพลังงานน่ะ พุทธเจ้ายังบอกเลยว่าคนจะเห็นผีอ่ะต้องโผล่เพลไงเนี่ยธรรมชาติไหมล่ะ หนึ่งที่นั้นโผล่เพลอ่ะสองที่นั้นชื้นแฉะสามที่นั้นต้องไม่มีลมอ่ะ แล้วเราถึงจะสามารถเห็นพลังงานได้ดังนั้นธรรมชาตินี้จึงมีอิทธิพลกับชีวิตทุกชีวิตที่อยู่ภายใต้ธรรมชาตินี้ แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าคนที่ไม่เข้าใจเงื่อนไขเหล่านี้คนกลุ่มนี้จะเรียกว่าชีวิตถูกกรรมจัดสรร แต่คนที่เข้าใจเงื่อนไขนี้คนกลุ่มนี้จะสามารถอยู่กับธรรมชาติได้ ปรับตัวเองให้สอดคล้องกับธรรมชาติได้และในท้ายที่สุดคนกลุ่มนี้จะเรียกว่าธรรมะจัดสรร โยมคนบางคนเนี่ยทรัพย์เยอะนะแต่ทุกข์นะกรรมจัดสรร คนบางคนนะมีไม่มากนะแต่มีความสุขนะ คนบางคนนะมีมากด้วยมีความสุขด้วยคนกลุ่มใดก็ตามที่สามารถที่จะทำตัวเองให้เจอธรรมะจัดสรรได้ซึ่งจะพูดในประเด็นสุดท้ายคือมนุษย์มีหน้าที่ในการที่จะฝืนกฎธรรมชาติและมีหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ จนในท้ายที่สุดคนกลุ่มนี้จะเรียกว่า มีความสุขกับสิ่งที่ธรรมชาติลิขิตไว้บนภายใต้กฎสามข้อโยม ธรรมชาติมีอิทธิพลมากนะระหว่างฟ้าดินไม่ยอมให้ตายกับเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมให้ตายถ้าโยมเลือกได้โยมจะอยู่ในเงื่อนไขไหนตอบในใจดูนะเห็นไหมจิตเริ่มเห็นธรรมละ จิตเริ่มเข้าใจว่าอ๋อต้องเลือกอะไร ดังนั้นถ้าฟ้าดินไม่ยอมให้ตายไอ้คนกลุ่มนี้เรียกแมวเก้าชีวิต ตายยาก แต่ถ้าเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมให้ตายเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยตอนกำลังแข็งแรงเนี่ยโดนทดสอบด้านอารมณ์จากคนเนี่ย มันมีแปดทิศนะคนกลุ่มนี้โดนสิบทิศ คือทิศเบื้องบนก็มาทิศเบื้องล่างก็มามันมืดไม่ใช่มืดแปดด้านไอ้คนที่มืดเนี่ยเขาเรียกว่ามืดสิบด้าน เพราะไอ้คนกลุ่มนี้อธิษฐานฟ้าขอฟ้าขอดินขอธรรมชาติให้เปิดทางมันขอไม่ได้โยมเพราะมันไม่รู้วิธีไงเนี่ยธรรมชาติมีหน้าที่ลิขิต คนที่ปล่อยให้ตัวเอง เกิดขึ้น คนที่ปล่อยให้ตัวเองชีวิตนี้อยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติก็คือว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นทำมาหากินดับไปเกิดขึ้นทำมาหากินดับไปคนกลุ่มนี้จะทุกข์ตั้งแต่เกิด จนมีนักปราชญ์เขียนหนังสือไว้อะเราเกิดมาเนี่ย เราหัวเราะหรือว่าร้องไห้ตอนเกิดโยมร้องไห้แปลว่าเป็นทุกข์แล้วนะ โตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ได้เรียนหนังสือสอบได้ก็ร้องไห้เรียนจบก็ร้องไห้มีคู่ครองก็ร้องไห้ดีใจ ได้งานก็ร้องไห้ดีใจมีลูกก็ร้องไห้ดีใจประสบความสำเร็จก็ร้องไห้ดีใจ สุดท้ายมาตัวเราเองปล่อยให้ธรรมชาติจัดสรรชีวิตนี้จบลงไปภายใต้กฎแห่งกรรมทุกอย่างเลยจบแล้วการเวียนว่ายตายเกิดมันจึงไม่มีที่สิ้นสุดไงโยมเพราะคนกลุ่มนี้ ถูกกรรมจัดสรรโดยที่ยังมีบุญเก่าหนุนนำคนกลุ่มนี้จึงไม่กลัวการเกิด เพราะการเกิดของเขามันมีความสุขมากกว่าทุกข์เพราะคนกลุ่มนี้มีบุญเป็นทุนเดิม เปลี่ยนแปลงไม่ได้ โยมรู้ไหมเมื่อกี้โยมสวดบทพระพุทธอธิษฐานญาณวิถีเนี่ย พระเจ้ามีในนั้นกี่พระองค์ ยี่สิบแปดบวกหนึ่ง ยี่สิบแปดคือพระเจ้าที่มีตัวมีตน คำว่ามีตัวมีตนคือมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกจริงๆยี่สิบแปดพระองค์บวกหนึ่งคือพระศรีอริยเมตไตรที่ยังไม่มีตัวมีตนอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้าการขอพุทธบารมีญาณจงเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญของการที่เรารู้จักวิธีการเปลี่ยนแปลงกรรมฟ้าลิขิตทั้งปวง ธรรมชาติมีหน้าที่ลิขิต มนุษย์มีหน้าที่เปลี่ยนแปลงแต่มนุษย์ที่มีปัญญาเท่านั้นจะเปลี่ยนแปลงได้แต่มนุษย์ที่ไม่รู้วิธีการ ไม่รู้ขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติเหล่านี้จะยอมให้ชีวิตของตัวเองอยู่ภายใต้ดวงดาวอยู่ภายใต้โชคชะตาอยู่ภายใต้การกำหนดของฟ้าดินอยู่ภายใต้การกำหนดของสภาพอากาศอยู่ภายใต้การกำหนดของเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมปล่อยให้โยมตาย คนกลุ่มนี้ คนที่เจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมให้ตายนะคนกลุ่มนี้วิบากกรรมจะเยอะ คาบกรรมจะเยอะ ขนาดเรามีชีวิตอยู่พูดได้ไปได้มีปัญญาต่อรองเจ้ากรรมนายเวรยังขนาดนี้โยมจำคำพูดนี้ไว้เลยวันไหนก็ตามที่โยมไม่สามารถรู้วิธีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเราด้วยวิธีของการปฏิบัติธรรม คนกลุ่มนี้ใกล้จะตายชีวิตก็จะมีวิบากเยอะ วิบากมันเยอะจนคนคนกลุ่มนี้วิบากมันเยอะคนใกล้ตายเนี่ย ล้านนาของเราจึงมีการแสดงพระธรรมเทศนาผูกหนึ่งสำหรับคนใกล้ตายคือ ชื่อว่ามหาวิบาก การจะข้ามทะเลสีทันดรนี้ได้มันยิ่งใหญ่มหาศาล โยมไปดูในล้านนาเนี่ยใกล้จะตายนิมนต์พระมาเทศธรรมอยู่ผูกหนึ่งมหาวิบากแค่วิบากก็เยอะแล้วเทศมหาวิบากคือสาธยาย คือสาธยายวิบากกรรมของเราที่มันมากมายเหลือเกินแต่ในธรรมนั้นยังอธิบายได้ว่ามีสิ่งหนึ่งเท่านั้นที่จะเอาชนะมหาวิบากนี้ได้ก็คือการเข้าถึงสัจธรรม ระหว่างที่เราจะเข้าสู่ขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลงกรรมฟ้าลิขิตนี้ได้มันจึงมีกฎธรรมชาติขึ้นมากฎหนึ่งคนค้นพบกฎนี้ก็คือพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าค้นพบอยู่กฎกฎหนึ่งคือคำว่าอนิจจัง อามาภาพสรุปใจความคำว่าอนิจจังไว้ง่ายๆเลยโยมคำว่าอนิจจังนี่นะ มนุษย์เนี่ยมันหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้มันจะบอกอย่างเงี้ยมันอนิจจัง เพราะอะไรมันถูกกรรมเนี่ยมันจัดสรรอยู่ มันถูกธรรมชาติลิขิตกรรม อาภาพบอกไว้ว่า คำว่าอนิจจังเนี่ยมีไว้สำหรับทำใจ คนทั่วไปไว้ทำใจ อนิจจังมีไว้สำหรับเข้าใจสำหรับคนเริ่มเห็นธรรม อนิจจังมีไว้สำหรับเห็นสัจธรรมสำหรับคนที่ปฏิบัติธรรมถึง และประการสุดท้ายอนิจจังมีไว้สำหรับปล่อยวางสำหรับคนที่จิตใจกำลังจะเลื่อนเข้าสู่วิธีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาภายใต้ธรรมชาติ ภายใต้ดวงดาวภายใต้กรรมฟ้าลิขิตนี้ทั้งหมดเลย โยมโชคดีที่จะรู้วิธีการฝืนกฎเหล่านี้เข้าสู่วิธีการจัดสรรธรรมะให้ตัวเอง ดังนั้นญาติโยมอย่าปล่อยให้เจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมปล่อยให้เราตายแต่จงให้ฟ้าดินไม่ยอมให้เราตายเมื่อฟ้าดินไม่ยอมให้เราตายเมื่อนั้นมันหมายความว่าทางชีวิตของเราที่เหลือมันจะเป็นทางของการอยู่เคียงข้างฟ้าดิน จนคนบางคนเนี่ย เอาตายเอาดาบหน้าพูดอย่างนี้เลยนะเพราะมันไม่รู้ว่าจะเอาปัญญาที่ไหนมาแก้แล้วอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันจะเอาทางที่ไหนไปเดินแล้วอ่ะ มันถึงจะบอกว่า เอาฟ้าดินนำหน้าจนสุดท้ายนะแม้แต่แม้แต่ตายอ่ะคนกลุ่มนี้นะโยมยังบอกว่าเอาข้างหน้าเป็นไป จะตายอ่ะเอาข้างหน้าเป็นไป ถ้าทางโลกนะสูตรสำเร็จมันมีอยู่ว่าทางโลกนะนี่คือทางโลกก่อนทางโลกสูตรสำเร็จมันมีอยู่ว่า คนเกิดมาคุณเกิดมาจนไม่ผิด แต่ถ้าคุณตายไปพร้อมกับความจนน่ะอันนี้ผิด นี่ทางโลกว่าอย่างนี้ แต่ทางธรรมเนี่ยอาภาพก็เปลี่ยนคำใหม่ เปลี่ยนคำใหม่ตรงที่ว่าคุณเกิดมาเนี่ย คุณเกิดมาพร้อมกับการมีกรรมจัดสรรไม่ผิดจะเกิดมาสวยไม่สวยสติปัญญามากไม่มาก แต่ถ้าคุณตายไปพร้อมกับการให้กรรมยังจัดสรรชีวิตคุณอยู่นั่นแหละ โง่โดยสันดาน เพราะเราไม่สามารถที่จะมีวิธีการยกจิตของเราได้เลย ดังนั้นไม่แปลกว่าถ้าทางโลกเทียบว่าเกิดมาจนไม่ผิดแต่ตายไปพร้อมกับความจนมันคือข้อผิดพลาดในชีวิตดังนั้นในชีวิตของเราก็ตามเมื่อเรารู้ว่าทางนี้มันเป็นทางที่กรรมฟ้าลิขิตแล้วทำไมเราจึงไม่สรรหาวิธีการในการที่จะเปลี่ยนแปลงกรรมฟ้าลิขิตเหล่านั้นได้อย่างสมบูรณ์ อาตมาภาพเคยพูดวิธีการนี้ไปแล้วอยู่สามข้อแค่นั้นเองโยม โยมถ้าคนเคยฟังธรรมะในกลุ่มอยู่ใน อยู่ในญาณวิถีใต้ร่มบารมีธรรมอาตมาภาพมีแค่สามข้อให้โยมเอาไปพิจารณาก็คือหนึ่งเข้าใจวิธีการ สองมีปัญญาต่อยอดสามรักษาจิตเป็นง่ายไหมโยมพร ง่ายนะ ถ้าโยมทำได้สามข้อนี้แล้ว กรรมจะลิขิตชีวิตเราอย่างไรในสามเงื่อนไขคือคู่ครองที่อยู่อาศัยอาชีพยังไงก็ตาม ชีวิตจะถูกดวงดาว กดไว้ยังไงก็ตามแต่คนรู้จักสามข้อนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงทุกคนญาติโยมทั้งหลาย